เป็นว่าแต่ถึงทั้งที่ฐานะไม่เสมอกันแต่กำลังใจเท่ากัน
สูงมาแล้ว แต่การที่จะทำอะไรก็ต้องถือเป็นนโยบายต่อไป ดังนั้นเรื่องนี้
สามารถบำเพ็ญทานได้
ก็มีการพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง ผู้สื่อข่าวถามถึงความเห็นที่มีผู้เสนอว่าควรจะหยิบยกกฎหมายต่างๆที่ผ่านการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติมาพิจารณาใหม่
สามารถสมาทานศีลได้ สามารถเจริญพระกรรมฐานได้ อย่างนี้ถือว่ากำลังใจเสมอกัน
เพราะไม่ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร
จะยิ่งหย่อนกว่ากันก็ไม่มากนัก
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรี
ทีนี้วิธีปฏิบัติ
ว่า กฎหมายต่างๆที่ออกมาส่วนใหญ่ก็ดี
ก็ ถ้าแบบฉันนะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็หาทางปฏิบัติแบบที่ง่ายที่สุด
อะไรที่มัน ก็ไม่จำเป็นต้องไปทบทวนแต่ถ้าคิดว่ากฎหมายฉบับใดที่ไม่เห็นด้วย
แบบต้นอาจจะยากสักหน่อยตอนต้น
และจะแก้ไขก็เป็นสิทธิของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ต้องขึ้นต้นมาเมื่อกี้นี้ มันนึกถึงความตายไว้
ที่จะหยิบยกขึ้นมาทบทวนได้
ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง
พิจารณาในหลักการอย่างไร
สักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายแน่
จะกระทบอะไรครับผมไม่คิดว่า
ถ้าก่อนที่เราจะตายเราจะพร้อมหาทรัพย์สมบัติไว้
ไม่มี ไหนจะทำให้ เกิดความ
ถ้าเราอยากเป็นคนรวยเราก็ให้ทาน
เป้าหมายจริงๆ
อยากเป็นคนสวยแล้วก็รักษาศีล
สู่ความเห็นก็ตรงกันบรรดา
อยากเป็นคนมีปัญญาดีก็เจริญวิปัสสนาญาณ
เพียงแต่ว่าจะทำจุดใดอย่างไรนั้นก็ต้องว่ากันนโยบายอีกทีหนึ่งถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคงจะต้องเป็น
ง่ายๆ ไม่ยากนะ แล้วก็เตรียมตัวเราไว้ประการที่สอง
ครับ ต้องคำนึงถึงการที่รัฐบาลด้วยนะครับ
ถ้า เมื่อคิดถึงความตายแล้วก็ประการที่สองแล้วก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์
ขณะนี้ก็คือกฎหมาย กฎหมายในการให้อำนาจ
ประการที่สาม
ผู้นำกองทัพนั้นควรจะให้รัฐบาลมีส่วนรับรู้ครับ
มีศีลห้าบริสุทธิ์ หรือมีกำหนดสิบบริสุทธิ์ก็ได้
เคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วฮะเรื่องนี้
สองอย่าง
นายกคะเรียนถามความเห็นนิดนึง
เมื่อทำใจได้อย่างนี้ตามบาลีจะบอกว่าคนนั้นเป็นพระโสดาบัน
ฝ่ายค้านแข็งว่ามีการตีรวนในช่วงได้ประธานรองประธานสภาคนใหม่ท่านนายกมองไหมครับว่าจุดนี้จะเป็นจุดอ่อนของรัฐบาลในเรื่องนี้ค่ะ
ตามแบบหนังสือนะมี หนังสือที่แจกไปวันนี้นะ
รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลประชาธิปไตย
ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วตามแบบในการปฏิบัติหลังจากพระโสดาบันเขาทำคนละอย่าง
แนวทางไหน ที่จะต้องแนวทางปฏิบัติใช้ได้ต้องช่วย เราทำ
มันมีสองแบบ
ที่ ในสภานั้น
บางท่านรักษาระเบียบ
ผมเรียนเสมอว่าไม่ว่าจะใน
หรือว่ากำลังใจอ่อน
ฝ่ายค้านรัฐบาลต้องสนับสนุนแนวทาง
ก็ต้องไต่เต้าไปหาพระสกิทาคามี
ทำงานมีประสิทธิภาพ นั้นถ้าฝ่ายค้านมีสิทธิทำงาน
เมื่อเป็นพระสกิทาคามีแล้วก็ต้องการเป็นพระอนาคามีและต้องการเป็นพระอรหันต์
ต้องบอกให้ แต่ถ้าสิทธินั้นไม่มีก็ต้องบอกกล่าวให้รู้กัน ท่านประธานสภาก็
แล้วสำหรับท่านมีกำลังใจแน่วแน่กำลังใจสูง
เรื่องวันใหม่ วันใหม่นั้น
มีความเด็ดเดี่ยวมาก
ประธานสภาทุกคนก็มีปัญหา
ก็มุ่งอรหันต์ทันที
ความมั่นใจการตื่นเต้นแล้วก็
เคยมุ่งไปหาพระอรหันต์เลย
ได้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่ใช่ท่าน
เขาทำยังไง
เมื่อผมเป็นประธานวันแรก
เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้ว
จำหน้าได้จำชื่อไม่ได้บางคนจำชื่อได้
หลังจากนั้นก็คิดตามความเป็นจริง
ไม่ได้ก็ต้องใช้เวลา นั่งท่องหน้าท่องชื่ออยู่เหมือนกัน
ว่าความทุกข์ทั้งหลายที่มีกับเราเพราะอาศัยความเกิดเป็นเหตุ
เล่นทำให้ ลักษณะที่ว่าคุมสภาไม่ได้หรือเปล่า
อาศัยร่างกายเป็นเหตุถ้าเราไม่มีร่างกายเราไม่เกิดมีร่างกายอย่างนี้เราก็ไม่ทุกข์
เวลาท่านอย่างน้อยสักสองสาม
ทุกข์จากความหิวเพราะอาศัยร่างกาย
แรกก็อย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ
ความกระหายที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกาย
ไม่มีไม่มีแบบไม่มีความ
ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกาย
ฝ่ายค้านมีสิทธิ์ก็ต้องให้โอกาสเขาครับ
ความแก่มีขึ้นเพราะอาศัยมีร่างกาย
และในการประธาน ประเทศ ในครั้งนี้
ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เพราะอาศัยร่างกายความตายเข้ามาถึงก็เพราะอาศัยร่างกาย
ผู้สื่อข่าวกรมประชาสัมพันธ์ได้รายงานต่อไปว่า คณะของนายกรัฐมนตรีที่เดินทางโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดเมื่อตอนเช้า
ก็รวมความว่าไอ้ทุกข์ทั้งหมดที่เรามีอยู่อาศัยกายตัวเดียว
เกิดเหตุขัดข้องเล็กน้อย เนื่องจากเครื่องบินโดยสารลำ
ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ความแก่มันก็ไม่มีความป่วยก็ไม่มี
เป็นไปได้ระบบควบคุมความกดดันอากาศภายในเครื่องบินเสีย ระหว่างที่เครื่องบินอยู่ในภูเก็ต
ที่ร่างกายที่เป็นขันธ์ห้าจะเป็นร่างกายคนร่างกายสัตว์มีสภาพเหมือนกัน
มีปัญหา มาสัญญาณเข้ากระตุก เจ้าหน้าที่ประจำเครื่องและกัปตันจึงนำเครื่องบิน
มันเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์
เปลี่ยนเครื่องอีกครั้งหนึ่งที่สนามบินดอนเมือง
นี่ก็ตัดสินใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
หลังจากที่เหินฟ้าออกจากสนามบินดอนเมืองไปประมาณครึ่งชั่วโมง
เราจะเป็นคนไม่มีทุกข์เพราะร่างกาย
การเปลี่ยนเครื่องนี้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงคณะของนายกรัฐมนตรีและผู้โดยสารทั้งหมด
ก็ตัดกิเลสสองตัว
จึงเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครไปยังประเทศมาเลเซียอย่างปลอดภัย
ไอ้กิเลสสองตัวที่รวมเข้าแล้วจะเรียกว่าอวิชชา
นายสุรินทร์พิศสุวรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า
ตัวที่หนึ่งคือฉันทะ ตัวที่สองคือราคะ
เหตุขัดข้องที่เกิดขึ้น แม้ว่าจะไม่ทำอันตรายต่อเครื่องบิน
ฉันทะแปลความพอใจ
แต่ก็ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกไม่สบายและปวด
เราเราจะไม่มีความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์
สามสิบเหนือเกาะช้าง
เป็นเทวดาและเป็นพรหม เราต้องการนิพพาน
เขารายงานให้ทราบแล้วก็มี
ราคะ
หน้ากาก
เราจะไม่มองเห็นมนุษย์โลกเป็นดินแดนที่มีความสวยสดงดงามน่าอยู่
ยังไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าเพียงแต่ว่าเครื่องบิน
จะไม่คิดว่าเมืองเทวดาหรือเมืองพรหมสวยสดงดงามน่าอยู่
เร็ว หู นิดหน่อยเพราะความกดดันมันเปลี่ยน
ดินแดนทั้งสามรายการนี้ความจริงไม่มีไม่มีดินแดนไหนมีความสุขจริง
ไม่มีความรู้สึกอันอื่น
เทวดาดังฟ้าและพรหมมีความสุขจริงแหละแต่ว่าไม่ช้าก็ต้องลงมาเกิดใหม่
ภายใน ชั่วโมงนึง
พวกเราทั้งหลายที่นั่งนี่ทั้งหมดก็เคยเป็นเทวดาเคยเป็นนางฟ้าเคยเป็นพรหมกันมาแล้ว
สิบห้าที
แต่เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นทุกอย่างนี้
ทาง
เราไม่ต้องการเราต้องการพระนิพพาน
ปัญหา
หลังจากนั้นก็จับอารมณ์
ควบคุม
คิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา
แต่ว่าถ้าบินมาเนี่ยมันจะรู้สึกไม่สบาย
การตัดกิเลสก็ตัดตัวเดียวเท่านี้นะ
อากาศ
ทั้งสิบตัวเนี่ยตัดตัวเดียว
กดดันภายในอ่ะ
ที่เก้าตัวไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องตัด
ออกมาโดยเร็วไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ถึงกับขนาดเป็นอันตรายอะไร
เพราะไม่ถึงไม่
เดี๋ยวมันอยากน้ำ
ท่าน
ก็แห้ง
นายก
ขอตังค์ห้าแสนก็ไม่ให้ขอแห้ง
สิ่งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศเตรียมมาให้ หมดไปสองเล่ม
ก็
แล้วก็
ในการตัดกิเลสตัดตัวแรกคือสกายทิฏฐิ
ว่ามันเสียเวลาเปลี่ยน
ให้มีค่อยๆหาความรู้สึกให้เกิดขึ้น
ตอนแรกว่าจะมา
ว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา
เรื่องเกี่ยวกับ
ถ้าร่างกายร่างกายเป็นของเราจริง
อะไรเขาเรียกอะ อะไร
เราไม่ต้องการความแก่ร่างกายต้องไม่แก่
ไม่ไม่ไม่ค่อยดีก็กำลังหากันอยู่
เราไม่ต้องการให้มันป่วยร่างกายต้องไม่ป่วย
ว่าจะเปลี่ยนเป็น บี เอ อี
เราไม่ต้องการ ความตายมันร่างกายต้องไม่ตายเพราะมันเป็นของเราเราบังคับได้
ครั้งนี้
เพราะที่ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา
ให้ขึ้นให้ลง
เราบังคับมันไม่ได้
เป็นเจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดลำนั้น
เมื่อเวลาที่เราตายเราไปนรกร่างกายไม่ได้ไปด้วย เมื่อคำว่าเราในที่นี้ก็หมายถึงจิต ภาษาหนังสือที่เรียกว่าจิต
อีกาก็ตีกัน
ถ้าภาษานักปฏิบัติที่ได้ฌานสมาบัติที่เรียกว่าอธิสมานกาย
อย่างนี้ชาวบ้านที่จิตนิย หน่อยเขาจะมองยังไงบ้างหรือเปล่า
คือเป็นกายที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ
ท่านนายกกับคณะไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
นี่คำว่าเราไม่ต้องเขียนเช็คนะไม่ต้องเดี๋ยวเช็คมีสปริง
ว่าไม่ไม่ไม่มีปัญหาเลย วันนั้นมีคุณชัดชัย
ไอ้เช็คสปริงโดนหลายใบปีนี้
ประธานประธานใช่ไหมฮะประธานบริษัท
ตอนนี้หากว่าเราค่อยๆคิดว่าร่างกายที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา
กว่านี้แค่นั้นเอง
คิดไว้เรื่อยๆสักวันละสองสามนาที
เข้าใจว่า
ก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆถ้าคิดไว้เสมอว่าถ้าเราตายคราวนี้เราต้องการนิพพานจุดเดียว
เรียบร้อยครับไม่มีปัญหา แต่ว่าคงยังไม่มี
เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท
ก่อนหน้านี้มี
อารมณ์มันจะชิน
ขอให้รัฐมนตรี
ต่อไปปัญญามันค่อยเกิดขึ้นทีละน้อยละน้อยจนถึงปัญญาสูงสุด
อาจจะมีอันตราย
มันจะมองเห็นทุกข์ที่เกิดจากร่างกาย
อย่าไปให้ความสำคัญ
เห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เรามีความทุกข์
คำทำนายคำพยากรณ์
ความหิวมาจากไหนเพราะร่างกายมันหิว ความร้อนมาจากไหนมาจากร่างกายร่างกายมันร้อน ความกระหายมาจากไหนเพราะอาศัยร่างกายร่างกายมันก็หาย รวมความว่าทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะเรามีร่างกาย
ว่ามันมันไม่เป็นเหตุเป็นผล
เราจะไปดูคนที่มีความสุขชั่วคราวอย่างเทวดานางฟ้าหรือพรหม
วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล
นั่นท่านไม่มีขันธ์ห้าอย่างเรา
ห้าพรรคก็ได้เริ่มการ
ท่านเป็นนามธรรมแต่มีรูปในนามรูปในนาม
ในการแถลงต่อรัฐสภา
ร่างกายของท่านไม่มีธาตุน้ำดินลมไฟ
เป็นประธาน
เป็นร่างกายทิพย์
ประชุมครั้งนี้ใช้เวลา
ไม่มีความทุกข์เหมือนเราไม่หิวไม่กระหายไม่หนาวไม่ร้อน
รัฐมนตรี
ไม่แก่ไม่ป่วยไม่ไข้
ได้กล่าวถึงบรรยากาศ
แต่ว่าความตายมี
การพูดถึงปัญหาต่างๆ
เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องตายนี่เป็นของธรรมดา
จะได้ข้อสรุปที่
ในเมื่อท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ท่านก็มีความเป็นสุข ตอนนี้ทิพย์อย่างนั้นไม่ไม่มั่นคง ทิพย์ที่มีความมั่นคงจริงก็คือพระนิพพานที่เรียกว่าทิพย์พิเศษ
ทั้งเศรษฐกิจทั้งทางสังคมให้เด่นชัดพอสมควร
เราก็ค่อยแคะจากร่างกายในเมื่อถ้าเราไม่ติดในร่างกายที่อย่างเดียวเราก็ปฏิพานตัวอย่าง
ในบางส่วนที่คิด
นั่งนานๆคงจะเมื่อย เล่าตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างคนขี้เหนียว เศรษฐีขี้เหนียว
ท้ายสุดก็มีการพูดถึงสาระสำคัญกันบ้างตามสมควร
ตัวอย่างคือพระโคติกะ
เป็นที่น่ายินดีอย่างที่เรียนให้
พระโคติกะที่บวชในพุทธศาสนา ในสมัยพระพุทธเจ้า เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆเพราะว่าท่านบวชแล้วท่านป่วยเรื่อยๆมีร่างกายบวม
ค่อนข้างจะตรงกันอยู่แล้ว
ป่วยแล้วนานๆมันก็คลายตัวแต่ไม่เคยหายจากการป่วย
ปรัชญากว้างๆกันก่อน
ในที่สุดก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นศัตรูของเรา
ศึกษาซึ่งเป็นนโยบาย
เพราะเพื่อนที่บวชมาพร้อมกันทั้งหมดเขาเป็นพระอรหันต์หมด ท่านเองแม้แต่ฌานโลกีก็ไม่สามารถจะทรงได้ ทำได้ถึงฌานเหมือนกันแต่ไม่สามารถจะทรงฌานได้
ทันทีว่าปัญหามัน
ถ้าร่างกายป่วยขึ้นมามากร่างกายก็เสื่อมฌานก็จิตใจก็เสื่อม จิตก็เสื่อมจากฌาน
เออคง
ร่างกายดีขึ้นมาหน่อยจิตใจจิตใจก็สามารถจับฌานได้
อย่างที่ว่านะครับที่ว่าเรา สะท้อนปัญหาเห็นก่อน
มันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
เราถึงแนวทางแก้ปัญหา
จะหวังความเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นไม่ได้แน่
แต่ในการที่ว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้าน
ฉะนั้นท่านจึงคิดว่าเพื่อนทั้งหมดเขาเป็นพระอรหันต์กัน
ไหนที่ การไปปฏิบัติ หรือแม้กระทั่งประชาชน
ในเมื่อเราเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ก็อาศัยร่างกายเป็นเหตุ
เขาดูปั๊บจะเข้าใจ
ถ้าร่างกายของเราไม่ป่วย อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นพระโสดาบันได้ ถ้าไม่เช่นนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าที่เราเป็นไม่ได้เพราะร่างกายป่วยก็ถือว่าร่างกายเป็นศัตรู
การดำเนินการก่อสร้าง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ก็ตั้งใจคิดว่าถ้ามีกำลังกายดีขึ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
อาการป่วยถอยลงไป กำลังดีขึ้นเราจะใช้ไม่โกนเชือดคอให้มันตายเสีย
ในการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อตึกสก ณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหาร
ทำลายศัตรู
ในวันจันทร์ที่สิบเก้าตุลาคม
ใครจะเอามั่งก็บอกนะ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะ
สิบห้านาฬิกา
จะได้มาประสกุลทัน
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการก่อสร้างอสกได้ที่
แต่เมื่ออาการไข้ลดลงถ้ามีแรงขึ้นท่านทำจริงๆตัดสินใจว่าเจ้าศัตรูตัวร้ายจงตายซะมึง
หมายเลขโทรศัพท์สองห้าห้า สี่ศูนย์สองศูนย์ สองห้าสองหกศูนย์แปดศูนย์ถึงสอง
ถ้าไม่เชือดคอตาย แต่ว่าก่อนที่จะไม่เชือดคอตายเมื่อคิดว่าจะเชือดคอตายตอนนั้นพญามารรู้
พร้อมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขณะนี้ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
พญามาราธิราชนะ ก็คิดว่าแต่โคติกะถ้าคิดอย่างนี้ถ้าตายแบบนี้ก็พ้นวิสัยของเรา
พลเอกวิจิตรสังวาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวถึงการปรับปรุงโครงสร้างกองทัพว่า
เราไม่สามารถจะบังคับได้
เรื่องนี้จะต้องมีการหารือกันก่อนและต้องเป็นไปตามนโยบายอยู่แล้ว
ก็จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า
คงไม่มีผลกระทบต่อกำลังคน
ไปหาพระพุทธเจ้าแรงกายเป็นคนหนุ่มผิวเหลือง
สถานการทหารคอยอำนวยการอยู่แล้วเกี่ยวกับประสิทธิภาพการรบ
รูปร่างสวยไปหาพระพุทธเจ้าท่าน
ซึ่งจะเป็นต้องมีประสิทธิภาพและเข้มแข็งพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจตลอดเวลา
เพราะว่าพระธรรมนาโคดม ลูกชายของท่านที่อยู่โคติกะกำลังจะเชือดคอตาย
ในส่วนของงบประมาณเพื่อการปรับปรุงโครงสร้างกองทัพนั้น
พระพุทธเจ้าก็บอกว่ากิจการห้ามโคติกะไม่มีสำหรับตถาคต
พลเอกวิจิตรสมบัติกล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีการตัดทอนอย่างไรหรือไม่ แต่คงได้งบประมาณไม่สูงนักถ้าเทียบกับประเทศอื่น
พระเจ้าทราบ แต่ว่าขณะที่มารครับไปรายงานพระเจ้าพระโคติกะเชือดคอแล้ว
แต่ความถามที่ว่าสหรัฐได้ตัดความสัมพันธ์กับประเทศไทย เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชี้แจงว่า
กิจการห้ามไม่มีพระพุทธเจ้าท่านรู้นะ
ไม่ใช่เป็นการตัดความสัมพันธ์
แล้วต่อมาพระก็ถามพระพุทธเจ้าบอกว่าโคติกะตายแล้วไปไหน
สหรัฐเสนอการให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศไทยชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งคิดว่าต่อไปสหรัฐคงให้ความช่วยเหลืออีก
ท่านบอกว่าโคติกะตายแล้วไปนิพพาน
และคงไม่มีปัญหาเนื่องจากสหรัฐและไทยยังมีความสัมพันธ์ดีต่อกัน
เห็นไหม ใครมาไม่ทันเมื่อคืนนี้ อยากจะทันเขาก็ทำตามนี้ก็แล้วกันนะ
ที่ทำเนียบรัฐบาลตอนบ่ายวันนี้นายปฏิฐานรองนายกรัฐมนตรี ได้เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาร่างนโยบายของรัฐบาลที่จะเสนอต่อสภา
มันทันแง่แง่เลย ไม่กล้า
โดยมีรองนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นว่าการจะปฏิภาณในญาติโยมพุทธบริษัท
และรัฐมนตรีตัวแทนพรรครัฐบาลและสมคนเข้าร่วมในการประชุม
ถ้ามีความเข้าใจจริงๆนี่มันไม่ยาก
นายปฏิบัติฐานรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณาร่างนโยบายรัฐบาลเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า
ค่อยๆคิดทุกๆวัน ถ้าความหิวเกิดขึ้นเราก็คิดว่านี่หิวเพราะร่างกาย
นโยบายของรัฐบาลได้มีการวางกรอบไว้กว้างๆแล้ว ซึ่งคงในการ
อาการปวดเมื่อยเกิดขึ้นก็คิดว่ามันปวดเมื่อยเพราะเรามีร่างกาย
ด้านการ ภาวะเศรษฐกิจไทยมั่นคง ความมีเสถียรภาพในทางเศรษฐกิจ
พอปวดไข้ไม่สบายเกิดขึ้นคิดว่าที่เป็นไข้ไม่สบายเพราะอาศัยมีร่างกาย
การกระจายรายได้และนำไทยไปสู่ภูมิภาค การกระจายอำนาจการปกครองไปสู่ท้องถิ่น
ขึ้นชื่อว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้จะไม่มีมันอีก
สำหรับนโยบายเร่งด่วนที่จะทำได้เรื่อง
ต่อไปเบื้องหน้าก็ชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ก็ตามจะไม่มีสำหรับเรา
ทางด้านการเกษตรและภาวะความแห้งแล้ง ซึ่งจะต้องเตรียมการแก้ปัญหาไว้
และก็เราจะไม่พักที่เทวดาและนางฟ้าหรือพรหม
พิจารณานโยบายเสร็จแล้วคงจะพิจารณาเรื่องงบประมาณอีกครั้ง
เราจะไปนิพพาน
ซึ่งจะต้องมีความสอดคล้องกับนโยบาย อย่างไรก็ตามขณะนี้ต้องพิจารณานโยบายของพรรคร่วมรัฐบาล
ต่อไปค่อยๆทำกำลังใจให้ให้เข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ
จากการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมาก็มีความเหมือนกัน
คือวางเฉยในขันธ์ห้า
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาที่จะไม่ประสานงานกัน
วางเฉยในร่างกายของเราด้วย
นโยบายรัฐบาลจะต้องทำอย่างยั่งยืน
วางเฉยในร่างกายของบุคคลอื่นด้วย
จากนั้นก็สู่การพิจารณาในสภา
วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก นั่นหมายความร่างกายเราจะแก่ก็ถือเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องแก่
นายบุญชูวัฒนเสถียรรองนายกรัฐมนตรีพรรคพลังธรรมให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนโยบายรัฐบาลในสภาพรรคพลังธรรมว่า
ร่างกายมันจะป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องป่วย
ที่ผ่านมาการพัฒนาลดลงไปในระดับที่ไม่จริงจังนัก
ถ้าร่างกายจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องตาย
ทำให้เกิดความขัดข้องด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนานา
เมื่อเราจะตายหรือเขาจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
นายบุญชูวัฒนเสถียรเห็นว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันจะสลายตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา
จะต้องมีการพัฒนาในด้านสาธารณูปโภคเช่นการผลิต
แต่จะไม่ใจไปประคับประคองจนต้องเกิดความเสียใจ
ควบคู่กับการขนส่ง โดยเฉพาะการขนส่งทางน้ำ
ทำใจวางเฉย
ซึ่งมีแนวทางพัฒนาได้อีกมาก
เขาตายเขาบอกข่าวตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ตายเราก็ต้องตายเหมือนกัน
ต่อไปในรูปแบบในการพัฒนาเมืองไทย คงจะต้องทำจากระดับล่างขึ้นมาโดยผ่านสภาเอกชน
เมื่อเมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราก็ยิ้มรับ
ส่วนการให้ภาคเอกชนเข้ามารับสัมปทานในโครงการต่างๆนั้น
ว่าดีแล้วมนุษย์โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์
คิดว่าจะดำเนินการในจุดที่ควรทำ
ฉันจะจากเธอแล้วตอนนี้ไปขึ้นที่ความเป็นมนุษย์จะไม่มีสำหรับฉันอีก
รองนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่า หากต้องการจะให้ประเทศไทยอยู่ในฐานะแข่งขันกับต่างประเทศได้
ฉันจะไปนิพพาน
การผลิตจะต้องก้าวหน้า
นั่งท่องไว้อย่างนี้นะ
และต้องตามเทคโนโลยีให้ทัน
ท่องแล้วก็จำด้วยนะ
ซึ่งตนเห็นว่าต้นทุนการผลิต
ไม่งั้นจดก็ได้บันทึกเสียงไว้เปิดไว้ทุกวัน
ที่ยังมีข้อบกพร่องและต้องนำมาแก้ไขจุดหนึ่งคือเรื่องการขนส่ง
แต่เดี๋ยวมันไม่ใช่เพลงสินะ
โดยเฉพาะการขนส่งด้วยวิธีใช้รถไฟฟ้าและรถ
แค่เกิดเอ๊ะเสียงน้ำคาญจริงวะ
ที่ทำอยู่ในขณะนี้เป็นจำนวนมาก
ปิดดีกว่า
เป็นระบบการขนส่งที่แพงมาก
<coughs> ก็รวมความว่าถ้าทุกคนค่อยๆคิด
ต้องบูรณะซ่อมแซมถนน ถึงค่ายาง
อย่างน้อยที่สุดก็ต้องทรงความเป็นพระโสดาบันให้ได้นะ
และค่าแรงงาน นายสวัยพราม